เฮ้ยเฮีย skin rare ป่ะน่ะ
เฟนาติกไง
เฟนติก
ไม่มีขาย ยังไง
จะมีเกือบทุก skin อันนี้นี่ full option เลย
แต่ไม่เคยเล่น
ทำไมเฮียมีครบอ่ะ
ที่เจมส่งเออเจมส่งมา
เปิดกล่องอ่ะ ฟูฟู แม่งโหลดช้าจังวะ นี่เน็ตหรืออะไรเออสักทีมามา
เสร็จแล้ว
อันเนี้ยมาละ
Right decision.
skin คงเก่ามากเลยอ่ะมันไม่ค่อยเท่เลยเฮีย skin ปีไหนอ่ะ
ไป
ไอ้ลู เซียนอ่ะเอ้ยไม่ใช่ลูเซียนจาวานอ่ะ
I love it when a plan comes together.
โอ้ตั้งแต่แฟนาติกเป็นแชมป์อะ
นานมากเลยนะ เฮ้ยแต่ อาวุธมันสวย
นานไม่นานก็ดูก็ดูท่าเดินดิ
ทำไมถ้าเดินถ้าเดินเท่มาก
จ้องจ้อง จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
แจ็คกิ้งแกรสแจ็คกิ้งแกรส
เอ้ยทำไมตีเบาจังวะ นี่เนี่ยเอ้าตีไม่ตาย นี่ นี่ไง
Going. Stay positive.
อะไรวะ ง่อย โธ่เดี๋ยวดูพี่
We can do this.
โอ้เฮียในในเฮียบอกไม่เคยเล่นเลย
ก็ไม่เคยเล่น
อ๋อมันจะตายอยู่แล้วปะ
เคยดูที่เขาเล่นอย่างเดียวอะ
อ๋อ
I love it when a plan comes together.
โอ้ shit man
ดำดำดำมาดำมาดำ อยู่หรือเปล่า
เออ
กำลังไปแกงเอ้ยโอมโอม
We can do this.
เฮ้ย มาเอ้ยยังไงวะฮะฮะ เย้เย้
Right decision.
ไม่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 
เดินเลี้ยวเดินเลี้ยวเดินเลี้ยว เดี๋ยวแม่งโดดมา
เอาวะ ตายเออตายเลนล่างเออใส่แล้ว
Lighting away.
ตาย
เอ้าว้าว
Going.
เอาว่ะ
We can do this.
โอมีล็อกปะ
มีแต่จะล็อกโดนมาแค่นั้นแหละ
ล็อกให้โดนดิ
มันยากเฮีย
เนี่ยเนี่ยยอมล็อกเลยล็อกเลย
Stay positive.
โอ้ skill ไม่มา
เอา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 เมาเมาเฮียเมากาวเนี่ย
เมาดิ <laughs> เฮียเอาไปเฮียพูดก็ได้เฮียไม่ต้องพิมพ์หรอก อายเขา <laughs>
I love it when a plan comes together.
เมากาวเฮีย ตายเลยเนี่ย
โอ้เฮีย skill มันกดไม่ได้
หวยรักเมากาว
Lighting away.
เมื่อกี้ไม่เมียนเตี๋ยวกูเดา
ไม่มีกดกดกดใช้เลนล่างแล้วไง ที่โซลกาจะตาย
โอ้ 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 โอ้
โถเฮียองค์กดได้องค์กดไปแล้ว
โอ้
Stay positive.
ดูเนี่ย ตาแรกนะเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
ไม่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปลงตรงลงแรงตัวมั้ง
เฮียอย่าเลย
เฮ้ย
Going.
เฮ้ย วันนี้เพิ่งเอาไปแพ้มาสองตา
เออเห็นแล้วแต่ชนะตาหนึ่ง
Lighting away.
เริ่มเริ่มตันว่าเริ่มตัน
ไม่ตันหรอก
เฮียเล่นคนเดียวอ่ะ
กับเจม
อ๋อ
แต่แต่ว่าเจมชอบแจก
เฮ้ย
<laughs>
อะไร
โยนโยนแต่ละ
ไม่มาหรอกโถ แม่งกลัวอีกแล้วเนี่ย
โอ้ล็อกสวย
We can do this.
แม่งคนละเวกันเลยเหี้ยเป็ด
เฮียเขาเรียกว่าดักทาง
จากเหี้ยอะไรเก้าสิบองศา
<laughs> เฮียน่าไงเลนก้าอยู่ข้างล่าง อ้าวเฮียตายแล้ว
I never think about leaving.
เฮียทำอะไรมันอ่ะ มันติดไฟตายอ่ะ
เปล่าใช้พลังจิต
พลังจิต เกมนี้มีพลังจิตด้วย
เสือก
แต่แบบ ดูนี่เฮีย นี่ เฮียเฮียมันเล่นโอมแล้ว
มึงตายมึงก็อดกูอะ
Lighting away.
ไม่ตาย ไม่ตาย
เอ้ย โอมาโซนตรงนี้ให้หน่อยดิ
โอเค
We can do this.
ล็อกสวยกลับบ้านเลย
ชิบหาย
Lighting the way.
เฮียว่าอมไม่ไหวแล้ว
ไป
อมตันแล้ว
ตันที่อะไรวะ
ฮะ เล่น
ไอเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวแม่งต้องมาตีนี่ของเราเว้ย
Decision.
ปักไว้เดี๋ยวแม่งเดินเดินมาตี
มันไม่โง่มาป่ะเฮีย
มามายังไงต้องมา
นี่ไงมันมาแล้วเฮีย เฮ้ยเฮียมันมาจริงไหม
เนี่ย นะ โอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องตีหวานเราเว้ย เราเราดองอยู่เงี้ยเราแอบเดี๋ยวแม่งต้องมา
Going.
เฮียคิดงั้นนะ เฮียมันตีนู่นน่ะ
ไม่เป็นไร อยากคิ้วล่ะอยากคิ้วต้องรอ
เออ มาวะเฮีย เฮียมันรู้
มึงล็อกไม่แม่นเองอะ
เราไม่แม่นอะไรเฮีย โอ้วังรอจังหวะเลย
โอ้ เมื่อกี้น่าจะล็อกแต่มันเดินมาแล้วอะ โอ้
แม่เฮีย
ทำไมทำตัวงี้เนี่ย
ผมกลัวมันหลบได้อะ
โอ้ไม่รู้หรอกเราแอบอยู่ในดง
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้รอบหน้ามี
ไม่มีไม่เอาแล้วออก ยอมแพ้ดีกว่า
Illuminate the enemy.
เดี๋ยวน่ะนี่ดูโอมล็อกให้โดนนี่ นี่เฮีย
พอแล้ว เดี๋ยวมันสวนนะมึงตายนะ
สัตว์เอ้ย โอ้ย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 เฮียช่วยด้วยเฮียอ้าอ้าอ้า
นี่ไง ล็อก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 
ล็อกล็อกคูดาว
เอ
นี่
อ
เออ โหมันกลัวเลยเห็นไหมเฮียมันแฟดเลย
Look into it. Together.
ดีแล้วดีกว่าไปแจกมัน โอ้ไอ้เหี้ยนั่นละทำเนี่ย
Focus on the battle.
เชี่ยทำไมไม่ได้อ่ะ กลับบ้านแล้วงอน ไม่เอาไม่กลับ กลับป้อมเนี่ย
Stay positive.
โหเฮียโคตรสวย เย็ดไป <laughs> ป้อมอีกป้อมอีกโธ่ กลับบ้าน
แบบเร็ว
เจ้ามังกรแน่เลย
Stay positive.
โอ้ผมชานติดรอแล้ว
ต้องใจเย็น
ไม่เอาแล้ว
ต้องเอาป้อมกลางเราเราต้องรอ
Love it when a plan comes together.
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไม่
ทอล์ก
ไปไม่ได้แคมป์อยู่
ไปทอล์กได้ได้เดี๋ยวกูไปเสียงแล้วนะ
ยอมไปกันนะ
Lighting away.
ไม่รอก็เท่านั้น
โอ้เฮียมันยิงโอมมันยิงโอม
Going.
เชี่ยทำไมไม่ได้อีกแล้ว
Right decision. I love it when a plan comes together.
เฮ้ย
We can do this.
โอ้โหล็อกสวยโอ้โหโคตรโหดเลย ล็อกสวยอีกแล้ว
เฮียอย่าพูดอย่างนี้ มันไม่ดี <laughs> เนี่ยล็อกสวยเฮียมา
ตัว เอาให้โดนดิ
ตัวเดียวเดียว กลับไปแล้ว ชิบหาย มันได้บาลอน เฮียจัดการมัน
โอ้อันติสวย
อ๋อ
<laughs>
เย่จบ จบเลย easy easy easy
ถ่ายแม่งก่อนออกดีกว่า
อุ้ย อย่างแม่น อื้อหือ สุดยอด โอ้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 
ผมคายที่นี่เลย
อย่าอย่า เดี๋ยวมันไม่ไหวมันออกกันเวทอะ แฮคแมพ